ปัญหาสำคัญในการระบายน้ำนั่นก็คือเศษวัชพืชรวมถึงผักตบชวาครับที่มีการกีดขวางลำน้ำไม่สามารถที่ทำให้น้ำไหลสู่พื้นที่ตอนล่างได้อย่างรวดเร็วทางศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารนะครับจึงได้จัดกำลังพลมาดำเนินการในการกำจัดวัชพืชเพื่อเร่งระบายน้ำในพื้นที่ครับ
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ลำน้ำแม่กุ้งบ้านแม่กุ้งน้อยหมู่ที่เก้าตำบลทุ่งต้อมอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่มณฑลบกที่สามสิบสามโดยศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลบกที่สามสิบสามได้นำกำลังพลจิตอาสาเข้าร่วมกับสัสดีอำเภอสันป่าตองเทศบาลตำบลทุ่งต้อมและประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำกิจกรรมรวมพลังจิตอาสากำจัดวัชพืชและพัฒนาลำน้ำด้วยการทำความสะอาดเก็บขยะมูลฝอยตัดเศษวัชพืชผักตบชวาผักบุ้งน้ำที่กีดขวางการระบายของน้ำในจุดที่รถแบ็คโฮเข้าไม่ถึง ซึ่งเป็นการลดปัญหาลำน้ำตื้นเขินอุดตันจนอาจจะทำให้ในช่วงที่ฝนตกหนักน้ำจะเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนที่อยู่ติดลำน้ำ
ขอบคุณนะครับที่ทางข้าทหารที่มาช่วยเหลือเรามองประโยชน์ของการกำจัดผักตบชวานะทหารนี่มีประโยชน์สำหรับ ช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านเจ้าที่ผ่านมานี่คือบอกว่าจะเป็นน้ำท่วม ภัยแล้งนะครับก็ต้องพึ่งทหารนะครับเพราะนั้นเทศบาลทุ่งต้อมก็ มีความตั้งใจที่อยากจะประสานงานร่วมกันแต่ที่สำคัญสุดคือขอบคุณทางหัวหน้าฝ่ายทหารผู้เฉพาะกิจที่มาช่วยในการขุดลอกลงน้ำเหมืองวันนี้นะครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ซึ่งทางกำลังพลจิตอาสาจากศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลบกที่สามสิบสามได้ดำเนินการกำจัดไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนที่เหลือนั้นเทศบาลตำบลทุ่งต้อมจะนำรถแบ็คโฮมาตักขึ้นไปเพื่อกำจัดต่อไป
ซึ่งหลังจากนี้นะครับหากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่เขตรับผิดชอบนะครับทางศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลบกที่สามสิบสามก็มีการเตรียมพร้อมของชุดบรรเทาสาธารณภัยในการออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบครับ